ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ add Line ID @hmq0599t อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
เหรียญหล่อโบราณ พระพุทธโสธร พิมพ์เสมา จัดสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2462 ลักษณะเป็นเหรียญหล่อแบบโบราณ เนื้อโลหะผสม รูปทรงเสมา ด้านหน้าเหรียญเป็นรูปพระพุทธโสธรเต็มองค์ ที่ฐานจารึก พ.ศ. 2462 ด้านขวาขององค์พระมีข้อความว่าพระพุทธโสธร ด้านซ้ายขององค์พระมีข้อความว่าเมืองฉะเชิงเทรา ด้านหลังเหรียญมีข้อความว่าอุทิศส่วนกุศลให้เจิมกับหนูบุญไทย หลวงพ่อโสธรหรือหลวงพ่อพระพุทธโสธร เป็นพระพุทธรูปสำคัญของจังหวัดฉะเชิงเทรา ประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถ วัดโสธรวรารามวรวิหาร อำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นพระพุทธรูปหินทราย สมัยอยุธยาตอนต้น หน้าตักกว้างประมาณ1 ศอกเศษ เป็นพระพุทธรูปขัดสมาธิราบปางสมาธิ พระพักตร์ค่อนข้างกลมแป้น พระโขนงโก่งเล็กน้อย พระเนตรเล็กหรี่เหลือบลงต่ำ พระโอษฐ์เล็ก สีพระพักตร์ขึมแบบอยุธยา ที่ได้รับอิทธิพลจากศิลปะเขมร แต่ได้เสริมแต่งขึ้นจากเดิมโดยพอกปูนลงรักปิดทองให้เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิ หน้าตักกว้าง3 ศอก 5 นิ้ว หลวงพ่อพระพุทธโสธรเป็นพระพุทธรูปที่มีประชาชนนับถือมากที่สุดในแผ่นดิน พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่มีความผูกพันกับวิถีชีวิตของคนแปดริ้วและประชาชนไทยทั่วประเทศอย่างลึกซึ้งมาช้านาน พุทธานุภาพและพลังพระบารมีจากองค์หลวงพ่อโสธรได้แผ่ขยายขจรกระจายออกไปทั่วทุกสารทิศ สังเกตได้จากมีประชาชนชาวไทยและชาวต่างชาติเป็นจำนวนมากได้มากราบไหว้เพื่อขอพรจากหลวงพ่อโสธรอย่างต่อเนื่อง และวัตถุมงคลที่สร้างจากหลวงพ่อโสธรนั้นก็มีพุทธคุณแคล้วคลาดปลอดภัย คงกระพันเมตตามหานิยม และเป็นที่นิยมของวงการพระเครื่องมาช้านาน สังเกตได้จากหลวงพ่อโสธรนั้นติดในชุดหนึ่งในเบญจภาคีของเหรียญพระพุทธรูปที่ได้รับความนิยมมากที่สุด สนนราคาก็หลักล้านบาทขึ้นไป
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่